สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาดูความสำคัญของเรื่องของการรังวัดที่ดินนะคะ ซึ่งหลายๆท่านนะคะอาจจะยังไม่เคยทำเนาะหรือหลายๆท่านอาจจะเคยทำมาแล้วก็แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่เรามาเล่าให้ฟังค่ะ เราจะมาคุยรายละเอียดเรื่องการรังวัดที่ดินค่ะว่าความสำคัญเป็นอย่างไร ขั้นตอนการทำอย่างไร หรือว่าเราจะรังวัดเมื่อไหร่เมื่อไหร่ถึงจะปลอดภัยนะคะ ซึ่งโอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ประเด็นแรกเลยนะคะ การรังวัดที่ดินเนี่ยค่ะจะเป็นสิ่งที่ เจ้าของที่ดินควรจะทำนะคะ หรือว่าเราขณะที่เรากำลังจะไปซื้อที่ดินนะคะ เราก็ควรจะตรวจสอบให้มั่นใจก่อนนะว่าหนึ่งก็คือเนื้อที่จริงในพื้นที่ดินจริงอะค่ะมันตรงกับโฉนดหรือไม่ สอง หลักหมุดมันยังอยู่ครบไหม สาม พื้นที่ของเราเป็นพื้นที่แบบไหนสูงต่ำหรือว่ามีบ่อน้ำอะไรหรือไม่ สี่ เพื่อนบ้านข้างเคียงเป็นใครนะคะ การที่เรา ตรวจสอบเรื่องของการรังวัดอะค่ะ เราก็จะได้เห็นเพื่อนบ้านด้วยเช่นเดียวกันว่าเพื่อนบ้านเราอะเป็นใคร เขามีโครงการยังไงอย่างน้อยการถามสารทุกข์สุขดิบ การรู้จักหน้าค่าตากันนะคะ หรือการแลกเบอร์โทรติดต่อกันอะก็จะเป็นการดีในการที่ กรณีที่เราอยากจะพัฒนาพื้นที่ของเรา เช่นเราทำรั้วอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะการทำรั้วโดยส่วนใหญ่จะเป็นข้อพิพาทที่เกิดขึ้นได้บ่อยที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการทำรั้วระหว่างแนวแปลงที่ติดกันใช่ไหมคะ บางคนก็อาจจะเกิดกรณีพิพาทจากการทำรั้วนี่แหละค่ะ ดังนั้นการรังวัดนะคะ เราก็จะได้เห็นเพื่อนบ้านของเราค่ะว่าเป็นใคร กรณีที่เราจะสร้างอะไรในพื้นที่ของเราแล้วมันอาจจะมีผลกระทบกับเขา เราก็จะได้คุยกันได้เรารู้เรื่องแล้วก็คุยกันได้เข้าใจจะได้ไม่เกิดข้อพิพาทกันนะคะ โอเค การรังวัดก็จะแบ่งออกเป็นสามแบบนะคะ ก็สามแบบในที่นี้ก็คือแบ่งเป็นกรณีกรณีไปเนาะว่าเราจะเมื่อไหร่เราจะทำการรังวัดที่ดินนะคะ กรณีแรกเลยก็คือ กรณีที่เราต้องการตรวจสอบแนวแปลงที่ดินของเราว่ายังอยู่เท่าเดิมไหม ยังมีเนื้อที่ที่เท่าเดิมกับโฉนดหรือไม่อะค่ะ ซึ่งในบางครั้งนะคะ ที่ดินบางแปลงอะค่ะ ไม่ได้เคยถูกสำรวจหรือไม่ได้เคยถูกรังวัดมาก่อนเป็นระยะเวลานานเนี่ย มันอาจจะมีกรณีเนื้อที่หายหรือเนื้อที่เกินได้นะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดจากหนึ่งวิธีการตรวจสอบ วิธีการรังวัดหรือเครื่องมือในการใช้การตรวจสอบที่ดินนะคะ ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องผิดนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่แม่นเหมือนสมัยนี้ถูกไหมคะ ทำให้มันอาจจะเกิดความผิดพลาดหรืออาจจะเกิดค่าบวกค่าลบขึ้นได้ในเรื่องของที่ดินค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าที่ดินแปลงไหนที่ เราไม่เคยทำการรังวัดมาเป็นระยะเวลาแบบมากกว่าสิบปีอย่างเงี้ยค่ะ เราควรจะทำนะคะ เพราะว่า ปัจจุบันนะเครื่องไม้เครื่องมือค่อนข้างทันสมัย แล้วก็ค่อนข้างจะแม่นยำอะค่ะ การที่เราไปรังวัดอะค่ะ เราจะได้เห็นว่าเนื้อที่ปัจจุบันของเราเนี่ยมันขาดหรือมันเกินจากเนื้อที่เนื้อที่ในโฉนดนะคะ มันก็จะเป็นประโยชน์ที่เราควรจะรับทราบสำหรับที่ดินของเรานะคะ อย่างที่สองเลยก็คือกรณีที่เราต้องการจะแบ่งแปลงที่ดินนะคะ ไม่ว่าจะแบ่งเพื่อให้ลูกให้หลาน แบ่งเพื่อขายหรือแบ่งเพื่อทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ เราก็จะใช้การรังวัดสอบเขตตรงนี้แหละค่ะ เพื่อมาทำการแบ่งระยะ แบ่งแนวแปลง แบ่งแนวถนนนะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะวัดนะคะ เขาก็จะวัดทั้งแปลงเลยก่อนที่จะมาทำการแบ่งนะคะ เพื่อให้ดูว่าแปลงที่แบ่งนะคะ จะแบ่งอย่างไร ขนาดแต่ละแปลงจะแบ่งเท่าไหร่ จะเสียพื้นที่ถนนยังไง แล้วก็แบ่งแปลงออกมาแล้วจะมีลักษณะแบบไหนอะค่ะ ก็จะใช้การรังวัดสอบเขตเช่นเดียวกันนะคะ อันที่สามที่เราจะใช้การรังวัดก็คือกรณีที่เราต้องการรวมโฉนดค่ะ เราสามารถรวมโฉนดได้นะคะ อย่างเช่นเรามีอาจจะมีโฉนดอยู่ประมาณสี่ฉบับ แต่เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะสี่ฉบับอะเวลาเราเก็บเราก็ต้องเก็บทั้งสี่ฉบับใช่ไหมคะ อาจจะมีโอกาสหายได้ ดังนั้นนะคะ เราก็รวมเป็นฉบับเดียวได้ แต่เงื่อนไขของการรวมโฉนดนั้นน่ะ ที่ดินต้องอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ต้องเป็นแปลงติดกัน แล้วก็ที่สำคัญคือ คนถือกรรมสิทธิ์ของโฉนดต้องเป็นคนเดียวกันด้วยค่ะ ถึงจะสามารถรวมกันได้นะคะ